เราจะพาไปการถ่ายแม่นะครับ ดูว่าถ่ายแม่ถ่ายยังไงนะครับ โอ้โห
อ้าว
ตำแตร
อืม
ยังไง
เออ โอเคเพิ่งส่งญาติกลับบ้านเมื่อเช้านี่
จังหวัดอะไร
นครสวรรค์
โอ้นี่กำลังจะไปเลยเนี่ย
เหรอ
เออ
แหม
ยังไงอะเรา
อืม
อยู่สบายดี
สบายดี
มีแรง
ก็มี
โอ้ย จัดซะหน่อยไหม
อืม
สักเท่าไหร่
อืมเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เอ้ ย
ยังไม่ต้องการตอนนี้
ตำแตร
เอออย่าเสียงห้างเดี๋ยวคน
โอ้ใครๆก็เสียงดังนั่นแหละ
ที่ เออ
ยังไงแม่
เออ
ไปนะ
เออ
ไปดูของ
นู่น
ฮะ
ดูไหนดูของอะไร
ที่บ้านไง ก็ของมาส่งให้หนุ่มบ้างยัง
ของอะไรอ่ะ
อ้าวแสดงว่า
ก็มีแต่เม็ดมะม่วงเม็ดอะไร
แล้วไงอีกจะให้ดูอะไร
ไม่มีอะไรนะเอ้ยเทมารีนั่นมันมาขามันมาไม่ครบเหรอ
เออ
เออแล้วไม่ทวงไปละ
ก็ให้น้องทวงเขาน้องสั่ง
แล้วแล้วฮะน้องสั่งเหรอ
เออ
อืม ไป
มีอะไร
ไม่มีนู่นนู่นไม่มี แล้วซื้อข้าวผัดกะเพราเลี้ยงญาติเดี๋ยวเอามาเผื่อหนุ่มหอน้องไปกินซะก่อน
โอ้โห ตำเตร ไม่ใช่เทคนิคและไม่ใช่เรื่องยากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการถ่ายก็แค่ถือกล้องแล้วก็พูดแล้วก็ทักทายและถ่ายไปตามสไตล์ครสคอนเทนต์คอนเทนต์ที่ทำจากความรู้สึกคอมเมนต์มาสิครับโอ้โหแม่ ไม่หมดหรอก
ก็แบ่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งกันกันนะ
โอเค